สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าท่านเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยค่ะนะคะ วันนี้นะเอมมี่อยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานสาขาสองนะคะ ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดต สาม หนุ่มหล่อด้านหน้านี้เลยนะคะ เป็นตัวรถ Fortuner นะคะ สเปคนี้บอกเลยนะว่าเรามาให้ท่านดูนะคะสามสไตล์นะคะสามสี สามรุ่นมาด้วยกันนะคะ บอกเลยว่า Fortuner นะคะยืนหนึ่งจริงๆนะคะ เรื่องรถ พี พี วี รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ บอกเลยว่าเรากล้าการันตีเลยนะว่ารถคันของเรานะ สภาพดีคลัสเกตแน่นอนค่ะนะคะ คันสีดำนะคะ คันนี้นะเป็นรถ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับสองนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบห้า จุดสองพันสิบหก นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้รถ Toyota Fortuner นะคะสีดำสวยๆ สเปคนี้ไปใช้งานกันเลย นะคะคันที่สองของเราคันกลางนี้เลยค่ะนะคะเป็นตัว Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับสองเหมือนกันนะคะเป็นสีบรอนซ์เงินปี หนึ่งหก คันนี้นะคะราคาอยู่ที่นะคะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ บอกเลยว่าได้รถสภาพดีทุกคันแน่นอนค่ะ คันด้านขวาสุดเลยเนี่ยคันนี้นะเป็นรถ Toyota Fortuner นะคะเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี นะคะเครื่องยนต์ สามพัน ตัวหน้าแชมป์ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ บอกเลยว่าสเปครถ สาม คันนี้นะคะหล่อจริงๆนะคะสไตล์ Fortuner เลยก็ว่าได้นะคะเดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆกันเลยดีกว่านะคะไล่ชมทีละคันกันเลยนะคะว่ารถสภาพดีแค่ไหนแล้วสวยแค่ไหนนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Fortuner นะคะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะตัว V นะโฉมแชมป์นะคะบอกเลยว่าคันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะได้รถครอบครัวขนาดใหญ่เลยนะคะไปใช้งานนะคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์จริงๆนะคะบอกเลยว่าการันตีแน่นอนใครหารถรุ่นนี้อยู่นะคะก็อยากให้มาลองชมลองขับได้เลยนะคะที่บริษัทเรานะคะวันนี้เลยนะคันนี้นะคะไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะพร้อมไฟ multi-reflector นะคะด้านล่างนี้เป็นไฟตัดหมอก นะคะกระจังหน้านะคะด้านบนเป็นโครเมียมแท้ขนาดใหญ่นะคะพร้อมตาสัญลักษณ์โตโยต้านะคะคันนี้นะคะ ได้ป้ายทะเบียนสองกไก่ยอหญิงห้าหนึ่งแปดศูนย์กรุงเทพมหานครนะคะบอกเลยว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะที่น่าใช้งานมากๆค่ะนะคะสภาพรอบคันคือดีมากๆแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะคันนี้นะใครกำลังตามหาอยู่นะคะมาชมได้เลยนะเรามีตัวเลือกให้เลือกหลายคันเลยทีเดียวนะคะแต่วันนี้เราคัดมาให้ท่านดูสามคันก่อนนะคะ คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กอัลลอยโรงงานนะคะพร้อมยางนะคะมิชลินปีสิบเก้านะยางค่อนข้างใหม่อยู่นะเป็นยางค้างปีนะคะบอกเลยว่าสภาพยางก็ดอกเยอะพอสมควร นะคะนี่เลยนะคะซุ้มล้อด้านในสวยนะคะไม่มีรอยชนรอยพลิกคว่ำรอยอะไรมาแน่นอนไม่มีจมน้ำกับสีกอไม้มาแน่นอนค่ะนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ตรงนี้เลยนะกระจกมองข้างของตัวรถนะคะ คิ้วกันศาสตร์นะคะของโตโยต้านะคะเดี๋ยวพาชมด้านในกันเลยดีกว่า นี่เลยนะคะตามที่เห็นเลยนะด้านในบอกเลยว่าสภาพสวยงามนะคะเบาะ คนขับปรับไฟฟ้านะคะเป็นเบาะหนังสีครีมสีเบจนั่นเองค่ะนะคะก็ค่อนข้างดีเลยสภาพค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะคันนี้นะราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะหุ้มหนังเดิมแท้จากศูนย์นะคะพร้อมลายไม้อย่างสวยงามนะคะ นี่เลยนะคะค่อนข้างดีเลยนะคะคันนี้นะป้ายทะเบียนนี้เลยนะจ๊ะใครชอบก็ นะแคปมาดูกันได้เลยนะคะโทรมาได้เลยที่เบอร์นะคะเรามีเบอร์ให้ด้านล่างนะคะ คันนี้ไมล์วิ่ง สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน โลนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ที่วางแก้วน้ำเก็บสัมภาระนะคะคันนี้ก็เป็นแอร์ออโต้นะฮะเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะฮะ เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ วิทยุก็คือเชื่อมต่อโหมดต่างๆได้เลยนะฮะที่หน้าจอตัวนี้นะคะแล้วก็มี Navigator นะฮะระบบนำทางแม่นยำนะคะ กระจกมองข้างกับไฟฟ้านะคะคันนี้นะประตูฝั่งคนขับนะคะมีลายไม้นะกระกระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้านะคะส่วนคนขับหนึ่งบานปรับออโต้ค่ะนะคะระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะคันนี้ สวยงามนะคะบอกเลยว่าให้ดูกันแบบเรียวๆกันเลยนะคะไม่มีตัดต่อแน่นอนไม่มีตัดแต่งแน่นอนนะรับประกันเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ Fortuner นะที่อยู่กับคนไทยมานานมากเลยรุ่นนี้นะคะแล้วก็ยอดขายกระแสไม่มีตกจริงๆนะคะเนื่องด้วยเป็นรถครอบครัวนะคะ พี พี วี เจ็ดที่นั่งแบรนด์หลักของคนไทยกันเลยทีเดียว Toyota นะคะบอกเลยว่าสเปคคันนี้นะคะ ดีแน่นอนสวยงามแน่นอนค่ะนะคะ ไฟท้ายนะคะ Multi Reflector นะคะพร้อมสัญลักษณ์ตัว V นะคะสเปคตัว V คันนี้นะคะป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะคิ้วกันศาสตร์อาคิ้วโครเมียมนะคะด้านหลังก็ประทับตา Fortuner เป็น รูปแบบแบบตัวหนังสือด้านนะคะค่อนข้างสวยงามนะคะสปอยเลอร์ไฟเบรกนะคะมีมาให้แล้วคันนี้มากับตัวรถเลยนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะคะ ใครกำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะก็อยากให้มาลองชมดูนะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งหรือเสรีไทยซอยเก้าสิบห้านะคะเราเปิดทุกวันนะคะ รอยน็อตต่างๆทุกอย่างไม่เคยถูกการขายไม่เคยชนหนักไม่เคยขยับจริงๆนะคะเรานะคะให้ลูกค้าเนี่ยเอาเลขตัวรถนะไปเช็คศูนย์ได้เลยโตโยต้าทั่วประเทศนะคะ ราคาดีงามมากๆเลยนะคะใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ตัวนี้อยู่นะคะอยากให้มาลองชมกันนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเสรีไทย เก้าสิบห้า มาค่ะนะคะเรามาอยู่ในสเปคตัวที่สองกันนะคะคันนี้เป็น Toyota Fortuner นะ สองจุดสี่ วี Minor Change นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะขับสองคันนี้นะ Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นรถปลดจากหน่วยงานออมสินนะคะเป็นรถจากหน่วยงานราชการธนาคารทั้งหมดเลยนะคะบอกเลยว่า เหมือนนั้นการดูแลศูนย์นี่ดีมากๆเลยนะคะคันนี้นะกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่นะคะทรง Minor Change นะคะพร้อมไฟหน้านะคะลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะแล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะคะ Daytime Running Light ถึงห้าดวงด้วยกันด้านหน้านะคะพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะหุ้มด้วยกรอบโครเมียมขนาดใหญ่ออกแบบมาค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะคะถือว่าเป็น Fortuner นะคะปฏิวัติเลยก็ว่าได้นะโฉมนี้นะยอดขายนี่พุ่งแตกมากๆเลยทะลุทะลวงจริงๆนะคะรุ่นนี้บอกเลยว่าสภาพดีนะสีบรอนซ์นะคะคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะสภาพค่อนข้างเลิศมากๆเลยนะคะคันนี้นะการันตีเลยนะคะถึง ความสวยนะความเดิมนะคันนี้เลขไมล์ใช้งานอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน โลนะคะ คันนี้นะคะเป็นยางล้อแม็กอลลอยอ่าเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะพร้อมยางกู๊ดเยียนะคะยางกู๊ดเยียนะคะล้อแม็กอลลอยนะสภาพดียางปีหนึ่งเก้านะคะซุ้มล้อด้านในสวยงามนะไม่มีชนหนักแน่นอนกระไดขึ้นรถนะเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีบรอนซ์ออกแบบมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ นี่เลยไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคันนี้นะคันนี้เป็นกุญแจ keyless นะเป็นกุญแจ keyless นะคะก็กุญแจรีโมทอัจฉริยะนะคะที่เปิดประตูโครเมียมแท้นะคะคันนี้นะด้านในนะบอกเลยว่าสวยงามนะคะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะเบาะหนังสีน้ำตาลเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะคันนี้พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะเดินลายไม้ด้วยสีน้ำตาลค่อนข้างเข้ากับภายในตัวรถมากๆเลยค่ะนะคะนี่เลยนะปุ่ม push start นะตัวนี้เป็น ตัวเปิดฝากระโปรงหลังนะคะ ไมล์ใช้งานอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน โลนะคะคันนี้เป็นหน้าจอ อ่ามินิ navigator นะคะระบบนำทางแม่นยำสามารถเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆทุกอย่างได้เลยจบเลยนะคะที่ออปชั่นแถมมากับตัวรถเลยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะขับสองนะแอร์ออโต้ค่ะ นะคะที่พักแขนต่างๆเอ่ยอะไรเอ่ยบอกเลยว่าคันนี้สวยงามที่สุดนะคะเรามีสเปค Fortuner ท่านเลือกเนี่ยมากกว่า สี่สิบห้าสิบ คันเลยนะตอนนี้ที่บริษัทของเรานะคะคันนี้นะ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับสอง ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้า เอฟ ซี จาก YouTube นะคะอยู่ต่างจังหวัดออกรถได้ง่ายๆนะคะเต็มเอกสารแล้วก็นั่งรออยู่ที่บ้านได้เลยค่ะนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรีถึงที่นะคะแล้วก็พร้อมส่งรถสไลด์ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ นี่เลยนะคะคันนี้นะเป็นอ่า กระจกนะคะทั้งสี่บานนะคะปรับไฟฟ้านะคะปรับออโต้หมดเลยทั้งสี่บานนะคะ ก็ค่อนข้างดีงามเลยนะคันนี้นะดีแล้วก็สวยงามมากๆนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารคันนี้นะมาพร้อมกับที่เสียบปลั๊กไฟนะคะ ดีมากๆเลยนะคะค่อนข้างจะสะดวกสบายนะแล้วก็มีที่ชาร์จแบตให้ด้านหลังนะคะ เบาะทุกเบาะค่อนข้างดีเลยสภาพดีมากๆนะคะสภาพดีมากๆเบาะทุกเบาะบอกเลยนะว่าใหม่จริงๆนะคะคันนี้นะ ไฟท้ายนะคะ แอล อี ดี นะรูปทรง Minor Change ค่อนข้างออกแบบสวยงามพร้อมคิ้วโครเมียมด้านหลังนะคาดยาวเลยเป็นโครเมียมแท้นะคะประทับตา Fortuner นะคะ สวยงามนะคะคันนี้ป้ายทะเบียนสี่กไก่รอเรือนะคะห้าหกห้าหนึ่งกรุงเทพมหานครนะคะสปอยเลอร์สภาพดีมากๆเลยนะพร้อมไฟเบรกต่างๆเป็นประตูไฟฟ้านะคะคันนี้นะเป็นประตูไฟฟ้านะคะเปิดปิดไฟฟ้านะคะ นี่เลยนะคะก็ต่างๆทุกอย่างนะคะรอยน็อตเอยอะไรเอยไม่เคยถูกการแกะแงะไขแน่นอนไม่เคยถูกการชนแน่นอนนะเพราะว่าเราคัดรถคัดเกรดมาทุกคันจริงๆนะอยากให้ลูกค้านะมาลองชมลองขับลองเลือกกันได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะก็เวลาปิดปิดตัวนี้ได้เลยนะจ๊ะ ลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้ง่ายๆเลยนะคะเราพามาชมสามหนุ่มสามสไตล์กันนะคะวันนี้นะเจ้า Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะคะขับสองนะคะสภาพดีมาคันต่อไปกันเลยดีกว่านะคะเป็นตัว Toyota Fortuner นะคะสีดำ สภาพดีนะคะคันนี้นะสีดำสภาพดีนะคะเป็นตัว สองจุดสี่ วี ขับสอง ปี หนึ่งห้าจุดหนึ่งหก Minor Change เหมือนกันนะคันนี้นะราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทไมล์วิ่งอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน โลนะคะป้ายทะเบียนสี่กไก่ลจุฬานะคะสองหนึ่งแปดสาม กรุงเทพมหานครนะคะก็ตัวนี้นะกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ Minor Change เหมือนกันนะคะสวยงามพร้อมไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะแล้วก็ไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light ถึง ห้า จุดด้วยกันนะคะ ตัดหมอกโรงงานมีมาให้นะคะแล้วก็สภาพรอบคันคือดีมากๆเลยใครหา Toyota Fortuner สีดำนะคะบอกเลยว่ามาดูคันนี้ได้เลยนะคะสภาพดีมากๆเลยใครชอบรถสีดำนะคะดูแลค่อนข้างง่ายนะคะ ล้อแม็กอลลอยโรงงานนะคะสี two-tone นะคะพร้อมยางนะคะยางตัวนี้เดี๋ยวดูก่อนนะว่าปีอะไรเอ่ย นะคะก็ยางปียี่สิบเลยนะอาทิตย์ที่สามสิบของปีสองพันยี่สิบยางใหม่นะซุ้มล้อด้านในสวยงามนะไม่มีรอยชนรอยอะไรมาแน่นอนรับประกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณลูกค้าค่ะสามารถเนี่ยเอารถของเราเนี่ยนะคะเช็คศูนย์ได้เลยโตโยต้าทั่วประเทศนะคะรับประกันเลยนะคะ บอกเลยนะว่าคันนี้นะสภาพรอบคันคือดีแล้วก็สวยงามมากๆนะคะที่กำลังตามหา Toyota Fortuner รุ่นนี้อยู่นะคะอยากให้มาชมมาลองขับกันได้เลยนะคะ นะด้านในนะคะบอกเลยว่าค่อนข้างสวยงามนะคะด้านในนะสวยงามจริงๆนะคะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเหมือนกันพวงมาลัย multifunction นะคะเต็มรูปแบบเลยนะคะคันนี้มี Paddle Shift นะคะนี่เลยนะคะ Paddle Shift ก็ออกแบบแบบค่อนข้างดีเลยนะหน้าจอดิจิตอลนะคะคันนี้ไมล์วิ่ง หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะคะกับราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะกระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานปรับออโต้นะคะคันนี้นะคะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าค่ะนะคะใครที่กำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะคะบอกเลยนะคะว่าให้มาชมมาลองขับได้เลยนะคะที่บริษัทของเรานะคะเพชรยนต์เสไทยซอยเก้าสิบห้าเปิดทุกวันนะคะคันนี้นะมีพรม สาม ดี นะคะพรมกระดุม สาม ดี ตัดเข้ารูปมาให้อย่างสวยงามนะคะบอกเลยว่าคันนี้นะคะเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์อีกหนึ่งคันเลยที่อยากแนะนำนะคะสวยงามจริงๆนะคะคันนี้นะบอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะรูปทรง Minor Change เหมือนกันเลยนะคันนี้สภาพรอบคันคือสวยสุดๆนะคะ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะกับราคานี้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะบอกเลยนะว่าให้มาลองชมลองขับนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเสรีไทยซอย เก้าสิบห้า นะคะก็นี่เลยนะคะมีถาดรองให้นะคะ ดีนะคันนี้สภาพดีนะคะฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะคะฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะรถ Toyota Fortuner Minor Change บอกเลยว่านะคะได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นกันไปเลยที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะมาลองชมลองขับกันได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเอมมี่ก็ยืนที่ประโยชน์สำนักงานสาขาสองนะคะเสรีไทยซอยเก้าสิบห้านะคะอยู่ในพื้นที่เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะก็มารีวิวให้ท่านดูนะคะประมาณคร่าวๆประมาณนี้เลยนะคะใครที่กำลังตามหานะคะก็มากันได้เลยนะคะมาสอบถามกันได้เลยแอดไลน์ได้เลยนะคะที่ลิงก์ด้านล่างจัดเต็มฟรีดาวน์ทุกคันดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะอยู่ตามเงื่อนไขของลูกค้าเลยนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะใครที่ชอบรถคันไหนนะคะก็ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะคะ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะเบอร์เอมมี่แอดไลน์ก็ได้นะคะวันนี้นะคะก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ